สวัสดียามเย็นทุกคน ช่วงนี้ก็จะมีเคสมีคอนเทนต์มี การสนทนาหลากหลายข้อหัวข้อมากเลยนะที่อยู่ในหัวไม่รู้ว่าจะเรียงอันไหนมาให้ทุกคนได้รู้ ด่วนๆก็คือหลายๆคนก็จะรู้เนาะว่าเกิดการ ติดเชื้อแอนแทรกในวัว วัวบ้า ซึ่งนานๆก็จะเจอการเกิดโรคติดต่อ จากสัตว์สู่คนก็ หลากหลายข้อมูลแต่ล่าสุดก็ไม่มีการระบาดออกนอกพื้นที่นะทุกคน ก็ ดูแลวัวตัวเองดีๆ ดูแลวัวตัวเองดีๆแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆ การติดเชื้อก็พาหะก็จะ เกิดจาก ที่เราไปสัมผัสมีแผลมีอะไรเงี้ยก็จะสัมผัสได้ โรควัว ติดต่อจากคนโดยตรงจะมีน้อยมาก นะก็ มีแอนแทรกมี lumpy skin ที่มีการระบาดในโซนของ ภาคใต้แล้วก็ภาคอีสานบ้างประปราย ภาวะปากเท้าเปื่อยก็ยังมี แล้วก็โรคประจำถิ่นก็คือ lumpy skin กลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้วนะทุกคน ก็ แล้วก็ season ตามฤดูกาลโรคไข้ขาแข็ง blackleg หรือไข้3วัน แล้วก็ ภาวะ ของ วัวหลังคลอดก็จะเจอ mastitis ภาวะของเต้านมอักเสบ แบบฉับพลันและก็เรื้อรังแล้วก็มีภาวะ milk repressor ภาวะของอาการของไข้น้ำนม milk fever ทุกคนพูดผิด milk fever ไข้น้ำนม ก็ภาวะโรคนะตาม season เลยทุกคน หมอย้ำเสมอเลยตัวไหนมีวัคซีนให้ทำนะทุกคนตัวไหนมีวัคซีนให้ทำ ตัวไหน ไม่มีวัคซีนก็กระตุ้นโดยการที่ให้สัตว์มันมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง กินได้สัตว์แข็งแรงคือสัตว์ไม่ป่วยเนาะต่อให้มันมีเชื้อโรคเข้ามามันก็จะมีภูมิคุ้มกันที่ กระตุ้นร่างกายภูมิคุ้มกันธรรมชาติที่ร่างกายมันสร้างและก็กระตุ้นได้สูงnatural immune ก็จะพยายาม ที่จะกระตุ้นได้เร็วกว่าสัตว์ที่อ่อนแอ แล้วก็ บำรุงนะทุกคนบำรุงแม่อุ้มท้องแม่หลังคลอด ดูแลจัดการแม่หลังคลอดดีๆ เฝ้าระวัง แม่ 2ระยะนะ2ระยะช่วงอุ้มท้องระยะแรก กับระยะสุดท้าย คือ3เดือนแรกกับ3เดือนสุดท้ายก่อนคลอด โดยเฉพาะ แม่ก่อนคลอด1เดือน จะมีผล ภาวะโรคและก็ภาวะของภูมิตก ภาวะแม่อ่อนแอมีผล ทำให้อัตรา การรอดของลูกแรกเกิด จะสูงหรือต่ำก็อยู่ในช่วง1เดือนนะ1เดือนสุดท้ายก่อนคลอด ส่วนใหญ่ก็จะติดเชื้อก่อนคลอดและก็โน้มนำทำให้ลูกตายหลังคลอดหรือบางที่บางคอกบางฟาร์มบางบ้านก็จะเจอตายแรกเกิดสูง เหมือนช่วงที่ ภาวะโรค lumpy skin เกิดการระบาดอัตราการตายสูงมากในลูกวัวแรกเกิดถึง1เดือน ก็ช่วงนี้ ย้ำนะทุกคน วัคซีนตัวไหนมีให้ทำได้ ทุก ช่วงอายุไหมก็ตามที่หมอปศุสัตว์เขาแนะนำ จริงๆแล้วหมอแนะนำให้ทำวัคซีนมันจะมีที่หมอลงในช่อง YouTube เนาะทุกคนถ้าย้อนกลับไปดู พอถ้าคุยมันจะนานมันจะมีช่วงไหนที่หมอแนะนำให้ทำ วัคซีนได้นะ สำหรับ วัวหนุ่มสาวไม่มีปัญหาอุ้มท้องก็ระวังการจับการบังคับให้ดีๆแม่หลังคลอดแล้วก็ลูกแรกเกิด เนาะ ลูกหลังคลอดเนี่ยทำช่วงไหนหมอแนะนำไว้ก่อนหน้านี้ลองไล่ขึ้นไปดูในช่อง YouTube ข้างบนเนาะ YouTube ที่หมอลงไว้ให้ แล้วก็ช่วงนี้ขมวดปมนะทุกคนภาวะซีซั่นเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนแล้วระวังเรื่องโรค นอกจาก ภาวะที่ทุกคนตื่นตระหนกจากโรคแอนแทรกแล้วก็จะมี ประจำเลยทุกคนโรคไข้ แล้วก็พาหะ ของ ฤดูฝนก็จะเป็นพวกแมลงดูดเลือดทั้งหลายนะทุกคน ตัวเหลือบตัวไรตัวยุง ตัวเหลือบตัวไรตัวยุงแล้วก็เห็บเหาไร ขี้เลื้อนก็อย่าลืมถ่ายพยาธินะช่วงเข้าฤดูหน้าฝน แล้วก็ คอกลมคอกชื้นคอกแฉะระวังบ้านหมอก็ยังไม่ได้เอา ขี้วัวออกแต่เหลือวัว2ตัวก็ไม่ใช่ปัญหา คอกลม ชนกัน ชนกัน ผูกเชือก แล้วชนกัน แล้วเชือกรัดคออันเนี้ยจะเจอทุกปีเลยทุกคน ไม่มากก็น้อยเจอทุกปีเลยที่ตาย คอกลมเหยียบกันตายอย่างเงี้ย มี แล้วก็ คอนเทนต์อีกส่วนหนึ่งคือ genetics สายพันธุกรรม เลี้ยง หรือเลือกผสมแบบไหนดีหมอวัวบ้านๆวัวเลือดร้อยหรือวัวครึ่งๆแบบไหนดี อันนี้ขมวดปมยาวเลย เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟัง พันธุ์แท้พันธุ์ไม่แท้ดียังไง อันเนี้ยหมอ test ทดสอบมาแล้วในระยะเวลา 6 5 6 ปี ผลออกมายังไง เดี๋ยวคลิปถัดไปจะมาเล่าสู่กันฟังนะแต่จริงๆดูที่ตลาดว่าต้องการต้นน้ำกลางน้ำหรือแบบไหนอาหารการจัดการเลี้ยงวัวแบบไหนดีเลี้ยงวัวแบบไหนดี ดีดีทุกแบบทุกคนขึ้นอยู่กับความสามารถและก็ศักยภาพของแต่ละคนเนาะปริมาณการเลี้ยงก็เลือกให้เหมาะสมว่าตัวเองไม่ได้เดือดร้อนอาหารต้นทุนสายพันธุ์ ที่สำคัญคือดูที่การตลาดตลาดไปหรือไม่ไปความต้องการของพ่อค้า วัตถุประสงค์ในการเลี้ยงของแต่ละบ้านวัวบ้านๆวัวแบบเลี้ยงแบบขุนเนื้อวัวแบบเลี้ยงแบบยูนิฟาร์มวัวแบบเลี้ยงแบบส่งออกต่างประเทศ หรือนายพ่อค้าคนกลางนายห้อยนายฮ้อยอะไรทั้งหลายแหละเนี่ยแต่เอาเป็นว่าพ่อค้าคนกลางแล้วกันชาวบ้านบ้านเราจะทำยังไงที่จะขายวัวให้ได้ราคา อันนี้คือหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหัวข้อแล้วนะที่ช่วงเนี้ยที่หมอออก field แล้วก็เจอการสนทนาการเสวนาหลาย ๆ บ้าน ก็แลกเปลี่ยนความรู้กันยาวพอสมควรหมอจะค่อยๆ แบ่งปันแล้วก็เล่าสู่กันฟังแล้วกันเนาะที่เหลือแล้วแต่ละคนว่าเอาไป apply ประยุกต์ใช้แต่ละบ้านของตัวเองว่าจะไปในทิศทางแบบไหนgenetic พันธุกรรมอาหารวัวต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำตลาดวัวอยู่ที่ไหน เลี้ยงวัวยังไงแล้วก็เป้าหมายในการเลี้ยงการจัดการพื้นฐานมันก็จะมีช่วงอายุในการที่จะดูแลหลาย ๆ อย่างสุดท้ายมันก็คือเหมือนปัจจัยสี่ทุกคนที่อยู่อาศัยเนี่ยเห็นไหมโรงเรือนมันเป็นค่าใช้จ่ายคงที่อาหารเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายที่สวิงมากเลยเพราะว่าอาหารเนี่ยราคาอาหารอ่ะมันขึ้นลงทุกเดือน ถ้าเป็นในฟาร์มไก่ฟาร์มหมูทุกคนราคาอาหารมันขึ้นลงทุกอาทิตย์เลยสวิงสวิงแบบ3-4วันสวิงอ่ะขึ้นลงขึ้นลงตามราคาวัตถุดิบเครื่องนุ่งห่มก็นี่ปูฟางช่วงนี้มีอากาศชื้นนะหมอก็ลองฟางให้วัว แล้วก็ใส่เสื้อห่มผ้าให้วัวก็กางมุ้งนี่ อันตรงนี้หลุดต้องมาซ่อม นี่ช่วงนี้เปิดหน่อยแล้วก็สำคัญอีกสีก็คือยารักษาโรค ถ้าป่วยก็รักษา รักษานะทุกคนรักษา รักษาให้หายไม่ใช่ดูอาการนะ ไม่ใช่ดูอาการ การรักษาคือต้องรักษาให้หาย ไม่ใช่ดูตามอาการ วินิจฉัย การวินิจฉัยแต่ละหมอจะไม่เหมือนกัน การให้ยาแต่ละหมอก็จะไม่เหมือนกัน การแนะนำของแต่ละหมอก็จะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับชั่วโมงบิน ขึ้นอยู่กับ ประสบการณ์ แล้วก็ความเชี่ยวชาญทำงานเฉพาะด้าน หมอบางท่านก็จะเก่งในเรื่องของผสมเทียม หมอบางท่านก็จะเก่งในเรื่องของการตัดแต่ง พวกเล็บกีบหรือเขาอะไรเงี้ยหมอบางท่านก็จะเก่งในเรื่องของห้องแลบการทำAI ในส่วนของผสมเทียม การ คัดแยกสายพันธุ์ คัดแยกเพศเมียผู้การย้ายฝากตัวอ่อน แล้วก็หมออีกท่านบางท่านก็จะอยู่ในโซนของ feed mill ด้านโภชนาการการทำอาหารก็ว่ากันไป หมอบางท่านก็จะเก่งในเรื่องของการให้คำแนะนำ เรื่องสุขภาพ ส่วนหมอนี่ก็คือ โดยรวมๆก็คือได้ทุกด้านนะได้ทุกด้าน เราต้องรู้แล้วก็มีผู้รู้ที่แนะนำ มีอาจารย์เป็น advisor ที่อยู่ข้างหลังหมออีกหลายท่านเลย หมอก็ ด้วยที่ว่าเป็นหมอผู้หญิงเนาะก็ในส่วนของการแนะนำเรื่องสุขภาพก็จะ ง่ายกว่า มันก็จะมีเงื่อนไขมีข้อกำหนดในเรื่องของเพศที่จะ ให้ไปดูแลหรือว่า จัดการออก field เงี้ยจะให้หมอผู้หญิงไปปีนคอก ล็อกวัวผสมเทียมอย่างนี้มันก็คงจะ ยากหน่อยเนาะแรงก็อาจจะสู้หมอผู้ชายไม่ได้ ก็นะส่วนที่ว่ามาเนี่ยทุกคน 4-5 ข้อเนี่ย เดี๋ยวหมอจะมาทยอยแลกเปลี่ยน เล่าสู่กันฟังแล้วกันเนาะแบ่งปันดีกว่า ก็คลิปนี้ มาเตือนเรื่องโรคนะทุกคนย้ำนะย้ำนะการป้องกันง่ายกว่ารักษาเสมอ ถ้าเป็นโรคแล้วบางโรครักษายากเช่น lumpy skin เงี้ยรักษายากและถ้า lumpy skin มาเจอไข้ขาแข็งเนี่ยแล้วมาเจอภาวะปากเท้าเนี่ย ร่วมกันสู่อาห้าเลยนะทุกคน3เชื้อไวรัส รักษายากมากคือต้องเตรียมทำใจอะในการที่จะรอดหรือไม่รอดนะแต่ถ้าป้องกันได้ภูมิคุ้มกันในตัวสัตว์มันมี ถ้ายังมี S2 ของหมออยู่ก็ให้กินได้เนาะ S2 รักษาพร้อมบำรุงเนาะคลิปนี้ก็ ยาวนิดนึงทุกคนแล้วก็อีก 4-5 หัวข้อนะจะทยอย แบ่งปันแล้วก็เล่าสู่กันฟังเนาะ ช่วงนี้อากาศฟ้าฝนนะทุกคนเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพแล้วก็ฝนฟ้าคะนองก็อย่าไปอยู่ในที่โล่งแจ้งหรือใต้ต้นไม้ใหญ่นะทุกคน ฟ้าฝนไม่ได้แบบเลือกนะบางที่นี่วันก่อนหมอไปนานะฟ้าผ่า ฟ้าลงต้นตาลอะยืนต้นตายเลยทุกคน แล้วก็หลายๆหลายๆที่ก็ได้ข่าวมาที่ไม่ดีเนาะฟ้าผ่าคน วัวควายอะไรเงี้ยก็ให้ FC หมอทุกคนดูแลสุขภาพดูแลสัตว์เลี้ยงของตัวเองนะ ให้รอดปลอดภัยทุกคน Take care yourself นะทุกคน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า นี่อีกโรคหนึ่งที่มากับ หน้าฝนนี่ น้ำตาไหลตาเจ็บเกิดจากแมลงนะทุกคน